สวัสดีคุณผู้ชมค่ะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะวันนี้มาร่วมงานทอดผ้าป่าสามัคคี ซึ่งจัดโดยสมาคมศิลปินตลกประเทศไทยนะคะ ที่วัดรางหมันอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมค่ะแต่งานยังไม่เริ่มนะคะเริ่มตอนเย็นจ้า อ่าและช่วงนี้เราจะมารีวิวนะคะนี่ ภาพบรรยากาศนะคะ ที่วัดรางหมันอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะซึ่งสถานที่ตั้งสมาคมตลกของเราก็อยู่ที่นี่นะคะโอเค และถ้ามาถึงที่นี่แล้วคุณต้องมาเจอร้านนี้เลยนี่ร้านใครเอ่ยร้านใครร้านใคร นี่ของฝากจากตลกเป็นใครคะเป็นใครคะ นี่เลยวันนี้เรามาหายายชาค่ะ มาเลยมาเลย สวัสดีค่ะ สวัสดียายชาด้วยอ้าวทักทายหน่อยทักทายหน่อย
สวัสดีแฟนคลับทุกๆคนที่กำลังดูช่องนี้อยู่นะ
จ้า
ช่องนี้เขาเขาเรียกว่าเป็นช่องที่รายการสดโดยเฉพาะ
นี่
นี่
สุดยอด
ถ้าจะติดตามเกี่ยวกับเรื่องอะไรสารคดี
ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้ม
ต้นน้ำเชิญยิ้มเนี่ยก็ต้องเขาเลย
จ้า
ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคำคมคำไม่คมหรือว่าคำทื่อต้องเขาเลย
คำทื่อ
เออ
คำทื่อไม่เอาได้ไหม
เออถ้าจะมาวัดรางหมันแล้วก็โดยเฉพาะวันนี้เขามีการเตะบอล
โอเค
จากนายกสมาคมตลกแห่งประเทศไทยคือโอบะเสียงเหน่อ
จ้า
นำทีมมาเตะกับคณะกรรมการและหลวงศิษย์คณะศิษย์หลวงพ่อ วัดรางหมันเลย อยากให้พวกเรากำลังดูกำลังชมอยู่นี่มาเที่ยวกันให้ความสนุกสนานกัน
จ้า
เออ
แล้วแล้วแล้วยายชาขายอะไรอยู่ที่นี่นะ
ขายน้ำส้ม
เอาโปรโมทหน่อยสิเอามาสิเอามาดูสิ
นี่นี่นี่น้ำส้มคั้นสดที่ไม่ใส่หัวเชื้อไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่น้ำตาลอยู่ตรงนี้แล้ว
จ้า จ้า
เออ
แวะมาอุดหนุนกันได้ที่ไหนคะ
ที่วัดรางหมัน
อำเภอกำแพงแสน
กำแพงแสนจัง
จังหวัดนครปฐม
จ่ามากันเลย
นะคะ มากันได้ทุกวัน
ขายกันได้ทุกวัน
โอ้โหสุดยอด
ตอนนี้ไปชมรายการอื่นก่อนเดี๋ยวดีเจต้นน้ำจะพาพวกเราไปชมว่าวันนี้เรามีอะไรมั่งเชิญเชิญจ้า
จ้า โอเค นะคะก่อนอื่นต้องมาดูน้ำส้มก่อนนะคะนี่ต้องมาอุดหนุนน้ำส้มของยายชากันก่อนเลยนะคะผู้ชมคะนี่ตั้งอยู่ที่ สมาคมตลกประเทศไทยก็อยู่ที่วัดรางหมันอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนั่นเองนะคะนี่ <laughs> อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันนะคะผู้ชม นี่ ยายชาทักทายกล้องหน่อยเลยบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
เย
ไปชมราย้การอื่นว่าวันนี้เขามีรายการอะไรมั่งไปชมจากดีเจต้นน้ำคนของเรา
นี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอันนี้ใครคะเนี่ยอันนี้ใครคะหวานใจเปล่า <laughs> โอ โอเคค่ะผมโอเค โอเคโอเค